เล่นไปจ่ายขายกัน ตาคูตาคูกินบ่เดี๋ยวเด็กเกี่ยว บ่ทางหลายบ่ไหวเนาะต่างคนต่างหากิน
เอาเสียงฟ้าห้องมาแล้ว อ้วน กลับบ้านน้ำพี่ปีบ่ หมู่เขาติกลับบ้านละเด้
ปีใหม่ก่อนอย่าเขานั่งอย่าเขาหลาย
ฟ้ามืดมาแล้ว
โอ้หลาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ
ตัดไปรถมัน
ดาวครับนะ <laughs> เพื่อนๆจะกลับบ้านหมดแล้วนะครับ ดาว เดี๋ยวดาวก็อยู่กับแม่ต่าย โอ้ยแม่แป้งกับพี่เดือนนะ
เฮ้ยขายแล้วว่าที่อุ่นเลย
เดี๋ยวพี่ปีแม่โม น้องมิ่งก็จะกลับบ้านแล้ว ส่วนพี่ฟ้าเราไปแล้วนะคะ เบิงเบิงเบิงบรรยากาศค่ะคุณ พาลูกๆกลับบ้านแล้วค่ะนี่ วันนี้ต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้ผลไม้เราหมดเร็วนะคะ เด็กๆก็จะได้กลับบ้านเร็วนะคะ สวัสดีค่ะป้าจี๊ด สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งสามสิบสามท่านนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ใช่ค่ะ ฝนจะตกมามาอีกแล้วมืด พ่อเสมมาจาก ปลูกหญ้าพอดีนะคะ มา มาพ่อเขากินเขาพอดีค่ะนี่ได้กินเขาพร้อมเขาเลยก็สิได้พาลูกสาวกลับบ้านละค่ะนี่แต่ไปเอาแม่ตายเขาบ้านไว้ กลัวฝนมานะคะ มืดมาอีกแล้ว ช่วงนี้ไว้ใจไม่ได้นะคะ ฝนฟ้า สวัสดีค่ะ คุณพี่ณชา ขอจักสิบเอ็ดสิบสองนาทีแล้วค่ะ มามามาค่ะ มา ย่านฟ้าค่ะบกล้าไล่ดน สวัสดีค่ะ คุณพี่สุพินดา ชลบุรีก็มืดครึ้มเลยพะนะ ค่ะนี่แหละมืดมืดมืดมาแล้ว มืดมืดมาแต่ไกลฟ้าร้องมาจากไกลเลยนะคะ อืม รักดาจะมีผลไม้ให้ ทุกวันนะลูกพะนะ จ้า พี่นวล สวัสดียามบ่ายค่ะ แม่สมสวัสดีค่ะ ป้าต้อย
เออมา มา
ใช่ค่ะ เมื่อคืนก็ตก ตกแบบมีฟ้าด้วย
คนนี้ตกไป
สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ้ง เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว
บอกแปลกบอกแปลกกันสังกะสีดี
<laughs> สวัสดีค่ะพี่แก้ว ขอบคุณค่ะ โอ้อยู่กรุงเทพแดดแรง กรุงเทพ ภาวะนะคะ คือตึกมันเยอะนะคะ มันไม่เหมือนแถบบ้านบ้านบ้านนอกเรานะคะ ต่างจังหวัดเรานะคะ ต้นไม้เยอะเป็นธรรมชาติ อันนั้นกรุงเทพน่ะมลภาวะเยอะค่ะ ใส่สีควันใส่สีโอ้ยหลายอย่างค่ะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่ได้ถึงมาก
อืมแดดเปรี้ยงๆพุ่นนะ
อ๋อเพิ่นว่าจะนอนตาก
อ่ะพ่อเต็มกะไปปลูกหญ้าเพิ่งกลับเข้ามาค่ะ
ที่นอนเพิ่นเลยใช้ลูกปุ๋ยมาแบบว่า
พี่ปีก็จะกลับแล้วค่ะ เพราะว่าพ่อเสมจะ
มา
ได้ไปเอาแม่แม่ต่ายเข้าบ้านนะคะ ว่าฝนมืดมาแล้ว เดี๋ยวจะเดินกลับไม่ถึงบ้านนะคะ กลัวฝนตกห้ามทาง
นะพอหยอดไปน้ำไปแล้วเหม็น
สวัสดีค่ะน้องปอ สวัสดียามบ่ายจ้าแม่สมหนองคายฝนตกแดดออกด้วยจ้า เออดีอยู่ค่ะ ตกบ่มีฝ่า อ๋อต่อจากช่องแม่เขียวขอบคุณค่ะ น้องกึดจิตตา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างหยามคนมาให้บ้านจะไป
ระยองมืดมาเลยฟ้าร้องดังๆพอนะ อืมกรุงเทพร้อนตับแตก
ตาไปชาวบ้าน
อยู่น้ำห้องแอร์พี่นวลอยู่ในห้องแอร์
ข้างมันปั๊บก็ชอบอย่าไว้ ตัวนี้มันอยาก
เสียมิ่งก็จะกลับบ้านแล้วนะคะหนุนพ่อพิกสิพากลับแล้ว แม่โมก็เตรียมตัวแล้วนะคะ เออเปลืองไฟเด้อพะนะ บ้านเต่าแก่บ่เมนตีจัดไปเลย พี่นวล
หนาก็เจ็บ
ว่าจะออกไปแดดแรงเกินไม่กล้าออกไปเลยฮ่าย่านผิวเสียแม่เนาะ <laughs> แดดแรงๆนะพี่กุ้งไอ้ขาโควิดแฮ่แฮ่กำดินเฮ็ดหยังกำดินเฮ็ดหยัง นั่นนั่นนั่นลีลาเยอะเหลือเกิน เขาเขามองเห็นว่ากำทรายนะคะ นับไว้เพิ่นละทำทาเฮ็ดไปหืมหนามนอกลูกอยู่ ผู้บ่าวหนานวล ผู้บ่าวคนโก้ เว้ย กลับถึงบ้านไล่จบนี่ก็บ่แม่นสิได้ปิดโทรศัพท์โลดติพี่น้องเอ้ยแฮงแต่ย้านบ่คือหมู่เด้อแม่สมนี่ ย้านคักย้านแน่ อาจจะตายก่อนโควิด <laughs> แดดมันแรงเกินวะนะ นั่งเขาบอกว่าให้นั่งขาโควิด <laughs> ตากแดดจักสามนาทีใหม่เลยติเนาะ แดดแง่งๆเลย ไม่ถึงต้องถึงสามนาทีนะคะแค่ออกไปแค่แป๊บเดียวนี่ก็ร้อนแล้วถ้าแดดแรงนะคะ อืมมืดมาแล้วพี่นวลเดี๋ยวจะให้พ่อพากลับแล้วค่ะพร้อมแม่โม่เลยกลับพร้อมแม่โม่ อ้วนโชว์แล้วอ้วน เพื่อนจะกลับแล้ว น้องดาวอยู่ใช่ค่ะน้องดาว ก็จะเหลือน้องดาวนี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นบ้านน้องดาวเด้น้องดาวก็อยู่นี่แล้วค่ะ เตี่ยมิ่งก็จะกลับแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว ตรงนี้พ่อพ่อก็ได้ทำความสะอาดอยู่นะคะกวาดเสร็จก็จะพาพี่ปีกลับค่ะ มันมืดมากค่ะอีหลีเลยอ่อมตีบอ่อมแดนอยู่เป็นตะยาน มันจะตกไล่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 อ้อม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 มาก่อนนะคะมันถึงจะมาหาเรานะคะ มาบัดนี้กะเพื่อนมีฝ่ามีหยังมาพร้อม น่ากลัวนะคะปีนี้ ฝนแรงฟ้าแรงมาก เมื่อคืนนะคะ แผ่นดินสะเทือนเลยบอกง่ายๆซะฝ่าห้อง บ้านบ้านสั่นสะเทือนเลย เหมือนเหมือนมันร้องใกล้ๆข้างล่างเลยนะคะบุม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 มาเลยอะ
ฉีดยามันก็บ่ได้เอา
ว่าเลยตะเบิงตะเบิงน้องสิออกไปข้างนอกพี่ปีสิเป็นจะได สักแยกแยกสักแยกแยกเสร็จแล้วนี่ น้องออกไปแม่โม่ก็ไปอาบน้ำแล้วบัดนี้ มาเด้อค่ะเด้อมาเบิงตัวจริงอ้วนเด้อว่าสิรอซำใด หลังโควิดหายเด้อค่ะ สวัสดีค่ะน้องเซลขอนแก่นมืดแล้วพนา สวัสดีค่ะ คุณพี่วังทองเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วน้องหัวอยู่เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอยากไปน้ำนองแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้วนไปแล้วนะคะหนุนเดินตามพ่อไปแล้วจะไปกินไผ่แล้ว อ้วนจะไปกินไผ่แล้วแพนด้าแพนด้าจะไปกินไผ่ เออเพิ่นไปอ่อนแม่ว่อนติ
อิหยังเกาะ
อ่อนแม่ว่อนอยากไว้หาน้อง
แต่ลิ้นทุ่งมันสิติ ตัวใดมันสิบ่เล่นก็เล่นคือกัน
เออ คือเอาแห้งแท้ สวัสดีค่ะพี่น้องพักกันหนี้เบิดแล้วพะนะ ไปตัวผุ่นเห็นบ่ผุ่นมืดมากแล้วผุ่น ไปอักบ้านไผบ้านมันแล้วปะนี่บ่แม่นยายไผอันหัวหดหมดละติ <laughs> เห็นฟ้ามืดมา <laughs> ฝนจะตกไม่ใช่เหรอทำไมเอาอ้วนไปผูกข้างนอกอ๋อเอาออกไปแป๊บเดียวค่ะไปกินใบไผ่ให้แม่ว่อนทำความสะอาดในคอกก่อนค่ะ ทำความสะอาดเสร็จก็จะเอากลับเข้ามาคืน เอาเร็วๆพอเร็วๆมืดมาแล้วใกล้แล้ว พะเยาร้อนพะนะ มืดมาแล้วค่ะปะจีดมืดมาแล้ว ปุ่นแม่โม่ไปแล้วปุ่นแม่โม่ไปก่อนแล้วปุ่น เดี๋ยวพี่ปีตามไป เออพอเตรียมก้นขยันเป่าเป่าพี่น้องมา แม่ลูกสาวกลับมาปล่อยก่อนต้องค่ำแล้ว พอเต็มเพิ่งกลับมาจากปลูกหญ้านะพี่น้อง ไปปลูกหญ้ากลับมา มาพอเขากินเขาพอดี ค่ะจะกลับอยู่ค่ะนั่นล่อล่ออันนี้ก่อนค่ะนี่ เพิ่นปล่อยก่อนต้องค่ำอยู่นี่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ปีจะกลับแล้วค่ะ โอ้เสียมิ่งเสียมิ่งบ้านไกล เสียมิ่งก็จะบ่ทันได้กลับดอกเนาะบ้านอยู่ไกล พอพี่เพิ่นก็เตรียมตัวแล้วค่ะพ่อพี่ก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะกลับ ไปแล้วก็เอาแม่ต่ายเข้าบ้านนะคะ ก็ จะได้ไปเก็บขยะแม่ต่ายก่อน สวัสดีค่ะพี่หนึ่งพาเด็กๆกลับก่อนดีแล้วค่ะฟ้าฝนไว้ใจไม่ได้แมนอยู่ค่ะพี่หนึ่ง สวัสดีด้วยค่ะพี่สายชนสวัสดีช่วงบ่ายนะคะ
แน่แน่
สวัสดีคุณพี่สุขใจนะคะ วันนี้เลิกเรียนเร็วค่ะ ต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ออเดอร์เข้ารัวๆเลยให้เด็กๆได้กลับบ้านเร็วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวพี่ปีก็ตามท่านน่ะแม่โม พี่ปีบอกต่อให้ก่อนเลยว่าสันเดี๋ยวหนูเดินแป๊บเดียวพุ่นเห็นบอ ทำงานอยู่กทมสักพักก็จะกลับไปทำนาที่โคราชปักธงชัยบ้านเกิดค่ะเพิ่นว่าอ๋อ เฮ็ดทั้งเฮ็ดทั้งงานทำทั้งหน้าเนาะ
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นเฮ็ดหยัง
อ่าเดี๋ยวพี่ปีก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เสี่ยมิ่งเราก็เตรียมตัวแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะ จะได้ไปเก็บขยะแม่ต่ายก่อนเดี๋ยวฝนจะมาก่อนมืดมาแล้ว จบคลิปนี้ก็คงจะได้ปิดโทรศัพท์เลยล่ะคิดว่านะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ bye bye นะคะ พี่ปีจากกันแล้ว ปีจะกลับบ้านแล้วจ้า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  จ้าสวยๆก่อนลูก จ้าจ้าจ้าน้องสุจิตตา สวัสดีนะคะแม่แม่ทุกท่านนะคะอาจ้าก่อนจ้าสวยๆจ้ากลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบาย เออเออมืดมาเป็นตาย่านแท้